บัดนี้พอเมื่อสุริโยขึ้นบัวละพาฟ้าไม้ ลมพัดต้นดอกไม้กะจันโคนั้นกินหอม และเห็นเมฆแล่นล้อมกะเลือนเลือนกลางหาว ตกถึงเขาสิเดินไปกะภาควังเวียงไว้ ส่วนเอานางมาที่ไทยกับบุตตาสองอ่อนโคตรสสารคุณซ้อน อาสาในหมู่มากับทั้งพร้อมลดล้าง สิ่งของมวลหมู่นี้บริจาคท่านหมดบอกแก่นางมาที่แก้วให้เตรียมตัวอุ้มลูก ละเอ้ยนางอุ้มผู้น้อยกะนางนาดกันหา ส่วนว่าสาลีพาเพพระองค์สิเอาอุ้ม มาที่ฟูมไฟน้ำสนละทะอุกอังเหลียวขึ้นหลังกะบ่ได้น้ำตาย่อยกะยาวลง ในกาลครั้งนั้นองค์พระเวทจึงก้าวเอานั่นบอกเล่าเมียขวัญ ว่ามาที่เอ้ยเจ้าจงอดสาเดินอย่าได้เพิ่นตั้งเหลียวสิต้อยตำตีนตอง สื่อว่าเที่ยวในห้องสงสารปากกะแยงนางเอ้ยบาปบุญเป็นผู้แต่ง ปรารถนาบ่ได้อะไรห้องราชวัง แต่ก่อนเฮาอยู่ยังเสวยลาดเป็นกษัตริย์เดี๋ยวนี้เฮาพ้อยพาดสิภาควังเวียงไว้ นางอย่ามัวเมายานการเดินทางสิหยุดย้อน มาที่เอ้ยหน่อยหนึ่งแดดสิห่อนตีนน้องสิเปื่อยพอง พาเวทเว้าต่อน้องอมอมปาลมควัน ขาวเมื่อพ้อยวังเวียงให้เบิ่งกันต่อเด้อน้อง บุญพาลานำปองคงสิคืนนครเลดเหตุมันเป็นจังเสียง ให้คอยสั่งห่วมพิสัย นั่นละนาง มาที่เออ